ตอนนี้อยู่หน้าประตูแล้ว ดูความยิ่งใหญ่ของประตูว่ามันจะขนาดไหนนะ บ้า บ้าว ข้างในแล้วครับเริ่มข้างในแล้ว
คำว่าโทว่าดอกหน้า
ข้างในก็จะเป็นสีสัน เป็น จตุคาม จตุคามนี่จตุคามตัวใหญ่
เป็นไหมเป็นไงบ้างพี่โต
มีจตุคามด้วยครับ เห็นป่ะ เห็นทั้งหมดอ่ะ มันเร็วขึ้นเลย
ไอวิวนี้น่าสนใจ
เมาครับเมา <laughs> มึนครับ มีทางขึ้นข้างบนเลยนะ แล้วดูข้างบน